หนึ่งร้อยบาทไม่มาจริงหรอกนะอย่าอย่ามาโม้อย่ามาโม้ มันไม่มาจริงหรอก หนึ่งร้อยบาทอะมันไม่มาจริงหรอกจ้าสยารู้มันไม่มาจริงหรอก สยารู้สยารู้สยารู้ <laughs> มันไม่มาจริงหรอกนะเอ๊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 ะ มันไม่มีใครยอมเสียเงินหนึ่งร้อยบาทไปกับค่าให้สยากระโดดตบหรอก มั้งนะ <laughs> ท้าเหรอ ใช่สยากล้าท้าเลย หนึ่งพันเลย กล้าท้าเลยกล้าท้า ท้าเลยท้าเลย <laughs> แต่รู้แหละว่ามันมันก็คงไม่มีหรอก เห็นไหม สุดท้ายเรายอมรับเลยว่ามันมันไม่มีหรอกโอเคเนี่ยไอ้นี่มันไม่มี มีไม่จริงไม่มี ไม่มันยังไม่เห็นมาเลย อืมไม่มี ไม่มีไม่มีไม่มีไม่ เนี่ยสยานั่งรอเป็นชาติแล้ว เห็นไหมว่ามันไม่มีหรอก เดี๋ยวให้เพื่อนช่วยแป๊บไม่จริงหรอก <laughs> มันจะมีใคร ยอมเสียเงินหนึ่งร้อยบาท ให้กับให้สยากระโดดตบล่ะ ไม่มีหรอก แต่ก็ตอนนี้ก็แบบนั่งชิวๆอยู่แบบว่า พูดคุยตามสัพเพเหระ อ๋อ พูดถึงความเบียวอะไรอย่างนี้ แบบฝันแล้วฝันโคตรเบียวอ่ะเอาความจริงเลย เออเอาดีนะวันนี้ ฮะ คิลงไป ลงจุด ชิวไปใช่ตอนนี้ตอนตอนนี้นั่งชิวไงเพราะว่า มันยังไม่มีคนดูเลยเนี่ย เดินเข้าไปในศาลา เดินเข้าไปในน้ำตา ตุ้ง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  ตุ้ง ตุ้ง คนที่เคยอยู่จริง แต่วันนี้เขาคิดถึงเธอ ได้แต่เฝ้ารอเพ้อเจอ เอาแหละนะตอนนี้คนท้ามาก็จัดให้ฮะ นี่คุณอย่ามาล้อเล่นนะ นี่อย่ามาล้อเล่นนะ ไม่มีหรอก ก็ต่อให้มีร้อยทีแซวต้องนั่งคำนวณอย่างนั้นคนเขาแบบ เฮ้ย ไม่มีหรอก แซวตัดเล็บโรได้เลยตอนเนี้ย โอ้ยโอ้โอ้โอ้ ทำอ่ะเอ๊ะกระโดดไป อ่าอ่ากี่ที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 หนึ่งร้อยบาทนี่กี่ที หนึ่งร้อยบาทกี่ทีจ้ะ ฮะห้าร้อยเลยเหรอ อืม จริงเหรอจริง ไม่ค่อยเห็นช่อง ห้าสิบที ห้าโอ้ โหห้าสิบที ห้าสิบทีโอเคมา หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้า สามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ด ก็สามแปดสามเก้าสี่สิบสี่สิบเอ็ดสี่สิบสองสี่สิบสามสี่สิบสี่สี่สิบห้าสี่สิบหกสี่สิบเจ็ด แล้วก็สี่สิบแปดสี่สิบเก้าห้าสิบ เรียบร้อย <laughs> รับกรรมซะ ไม่น่าท้าเลย แต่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 ฉันก็ไม่กลัวอยู่แล้วแหละ ก็ไม่กลัวอยู่แล้วแหละ เพราะเดี๋ยวยังไง เงินของพวกคุณก็จะหมดไปในไม่ช้า มันก็จะไม่มีคนโดเนทอีกแล้วไงเออ เอ้ย แกแกไลฟ์ไม่กี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย ถึงชั่วโมงแล้วนะ ถึงชั่วโมงแล้วนะทุกคน พอไปโหลด TikTok ได้จัด